สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับนิ่มเหมือนเดิมนะคะกับ Erba Health เนาะสำหรับคลิปที่นิ่มทำไปก่อนหน้านี้นะคะ เกี่ยวกับการสังเกตตัวเองนะคะของโรคความดันสูงแล้วก็ความดันต่ำนะคะ และมีหลายคอมเมนต์เยอะมากเลยนะคะ ที่ถามว่าถ้าเป็นความดันสูงเราจะทานสมุนไพรตัวไหนนะคะ วันนี้นิ่มก็เลยมีสมุนไพรที่อยู่ในครัวเรือนของเราหาได้ง่าย ๆเลยนะคะ นั่นก็คือกระเทียมนะคะ กระเทียมเราจะใช้กระเทียมโทนเออไม่ใช่ค่ะ จะใช้กระเทียมไทยเนาะ กระเทียมไทยก็จะเป็นกลีบเล็กๆแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นกระเทียมหัวใหญ่ๆอ่ะใช้ได้นะคะ แต่ว่าการออกฤทธิ์ไม่เยอะเท่ากระเทียมหัวเล็กๆแบบนี้นะคะเนาะ เราสามารถทานสดๆได้เลยนะคะ สี่ถึงห้า กลีบนะคะ เราจะทานเช้ากลางวันเย็นหลังอาหารค่ะ เราจะไม่ทานก่อนอาหารนะคะ เพราะมันจะกัดกระเพาะเนาะ สามารถทานกับอาหารเราได้เลยนะคะ เป็นเครื่องเคียงได้ หรือถ้าใครไม่สามารถทานแบบนี้ได้ก็นำไปปั่นนะคะ ประมาณ สิบถึงสิบห้า กลีบนะคะ แล้วก็ใส่น้ำไปประมาณหนึ่งแก้ว พอปั่นเสร็จเราก็นำมากรอง หรือเราจะใส่มะนาวไปด้วยก็ได้นะคะเนาะ หรือจะน้ำผึ้งนิดหน่อยนะคะ ตามใจชอบได้เลยเนาะ แต่เราต้องทานหลังอาหารนะคะ เพราะว่านิ่มจะย้ำ เพราะว่ามันจะช่วย มันจะไปกัดกระเพาะเนาะ เราจะทานเช้ากลางวันเย็นหลังอาหารได้เลยนะคะ จะช่วยลดความดันโลหิตสูงของเรา เพราะว่าจะไปขยายหลอดเลือดของเราให้อ่ะเดินได้สะดวกยิ่งขึ้นนะคะ ใครที่เป็นความดันโลหิตสูงนะคะ ลองไปใช้ดูนะคะ หรือถ้าใครมีขิงก็ใช้ขิงได้ หรือกระเจี๊ยบแดงก็ใช้ได้เช่นกันนะคะ วันนี้นิ่มลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ